ตัวด้วงกินต้นมะพร้าวอีกแล้วค่ะ ต้นที่สองนะคะเนี่ยต้นที่สอง นี่ค่ะ กำลังออกจั่นออกลูกเลยค่ะเสียดายมากเลยค่ะเนี่ย ต้นที่สองแล้วค่ะ ไม่รู้จะไอ้นี่ยังไงแก้ไข ป้องกันแล้วก็ป้องกันนะคะ เยอะมากเลยค่ะกำลังกำลังออก กำลังออกจั่นเลยค่ะเนี่ย ตั้งแต่เช้า หน้ายังไม่ทันได้ล้างเลยมอมแมมหน่อยนะคะเนี่ย คนทำสวนก็อย่างนี้ค่ะ โอ้ เดี๋ยวต้องมา เดี๋ยวต้องไล่ดูค่ะตามกาบอาจจะมีตัวด้วงหลงเหลืออยู่ นี่ค่ะ กินแบบพุนเลย เดี๋ยวเรามาดู พอฟันแล้ว ฟันแล้วด้วง ไหลออกมาเลยค่ะเนี่ย โอ้ เน่า ชอบจริงๆเลยค่ะยอดมะพร้าวเนี่ย อืม โอ้โหเยอะเลยค่ะ กระดุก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 เยอะเลย เนี่ย ถ้าลงสวนนะคะ ไปหมดเลยเนี่ยตัวอย่างเงี้ย มะพร้าวมีอยู่หกต้นโดนตัวด้วงกินไปแล้วค่ะสองต้นที่เจอนะคะไม่รู้ว่าที่เหลือนี่ จะไอ้นี่ไหม จะรอดไหม ลูกก็กำลังออกด้วยค่ะ บี้ให้แตกเลย เลี้ยงด้วงขายดีดีกว่าปลูกมะพร้าวกินมั้งเนี่ย ด้วง กระดุกกระดุกกระดุก เยอะเลย ไม่รู้ว่าเขา เอามีดเอามีดสับมันไม่รู้ไม่มีไข่หรอกเนาะตัวอย่างนี้เนาะ มือเจ็บหมดแล้วเนี่ยมือพองหมดละ เอาอากาศออก อยู่ในกาศ โอ้ยต้นมะเฟือง เหนื่อย ข้าวเช้ายังไม่ทันได้กินเลย แรงจะหมดแล้ว มือก็เจ็บ ไปทางไหนจะโค่นไปทางไหน ไปทางโน้น กระดุกกระดุกกระดุก กระดุกกระดุกกระดุกเต็มเลย ดูสิเนี่ย กินแบบไม่ได้ ไม่ต้องฟื้นเลยอะมะพร้าว อุ้ย เหลือเยอะมากเลย ดูค่ะ เห็นไหม กินซะเป็นรูพุนไปหมดเลย อุ้ย ตัวเล็กๆ มันจะลามไปต้นอื่นไหมคะอย่างนี้ อู้เยอะเลยค่ะเนี่ย ทำยังไงจะให้มันตายหมดคะ เป็นรูๆอย่าต้องฟันออกให้หมด ดูสิคะเนี่ย อุ้ย อร่อยกันน่าดูเลยมั้งเนี่ย นี่ตัวใหญ่ กระดุกกระดุก ไปไหนไปไหน อุ้ยไวด้วยนะ จะทันเหรอ จะรีบไปไหน วายหายไปไหนแล้วไวจังเลย อุ้ยไวด้วยนะไอตัวเนี้ย คิดว่าจะหนีพ้นเหรอนี่ขี้แตกแล้วเห็นไหม เร็วมาก กินแบบไม่ เหลือ ซาก โอ้ย เดี๋ยวขอจัดการตัวด้วงก่อนนะคะนี่ในในรูนี้เห็นไหมกระดึกกระดึกเนี่ย ตัวใหญ่เลยตัวนี้ นี่ค่ะ โอเคค่ะ